กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง ใครอยากกินข้าวขนาดหลังพายุมาพ่อแม่พี่น้องกระหน่ำอุ้ย ข้าวฮ้อน พายุกระหน่ำขนาดพ่อแม่พี่น้อง แล้วตอนเที่ยงๆตอนตอนนี้แดดฮ้อนพาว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 นะ นี่เป็นน้ำพริกกะปิเออลำลำผักบุ้งนะ ไปเก็บมาสดๆใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องสีสัน ตึงบ่า หืม สีสันตึงว่า จี๊ดจ๊าด ผักบุ้งหนาบพ่อแม่พี่น้อง หอมลำขนาด น้ำหมาสดๆใหม่ๆล้ำป่ะแม่พี่น้อง อืม ผักบุ้งนาที่มันเลื่อยขึ้นมาบนบกเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ที่มันบอกค่อยไม่น้ำอ่ะจะออกเหนียวเหนียวหน่อย แต่เกี่ยวมันขนาด อืม อ่ะวันนี้กินปลาทูแข็งจิกเอา แต่ ไอตัวขาบดีไปไหนผมละประมาณพี่น้อง กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> น้ำผักกระเด็นเข้าเลนบ่ได้บ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กราบขออภัยครับผม พริกขี้หนูแดง สีสัน โอ้ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่างามหูงามต๋าแต๊ มันสีสันมันได้ รสชาติมันได้ ลำเหมาะขนาด ป้อแม่ปี้น้อง อู้ ตึงว่า อืม เข็นอิ่มแล้วก็ทิ้งกันเลย อืม นกหัวจุกมาแทน ป้อแม่ปี้น้อง บนกำแพง บ่ฮู้ว่าเป็นนกหัวจุกพันธุ์อะหยัง ป้อแม่ปี้น้อง ตั๋วเหมือนนกหัวจุก ก๋างก็จะแดงเหมือนกั๋น แต่จุกตันหัวเนี่ย จะ จะ จะสั้นกว่าเนาะ จะปุ้มกว่า เหมือน เหมือนนกตุ้ยกว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ขนเขินก็จะพองกว่าก็จะตุ้ยกว่า บ้านไก่ป่าสปะนกพ่อแม่พี่น้อง เป็นบางครั้งก็จะเป็นนกคล้ายๆกับทรงนกหัวจุกนะแต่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 เป็นสีออกสีม่วงๆก็มี แล้วก็ออกเป็นสีสีน้ำเงินน้ำเงินออกฟ้าๆก็มีพ่อแม่พี่น้องงาม ยิ่งนกขมิ้นป่านี่ งามพ่อแม่พี่น้อง ปากจะแหลมๆยาวๆแล้วก็ กลางจะแดง ส่วนต้องก็จะเหลืองปีกก็จะ ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องสีสันสวยงามขนาดนกขมิ้นป่า เมื่อนานจะป้าเตียพ่อแม่พี่น้อง เอาละครับบอกแม่พี่น้อง น้ำพริกกะปิเป็นเมนูง่ายๆเป็นเมนูตีกะปินี่ติดหัวเรือนทุกหัวเรือนเลยนะพ่อแม่พี่น้องกะปินี่นะ ลำเมาะ เนี่ยใหม่ๆเด็ดพริกเด็ดอย่างใหม่ๆตามที่เขาปลูก เอ่อมะเขือพวงมาแขว้งเนี่ยก็ข้างน้ำเหมียงพ่อแม่พี่น้องไปเด็ดมาเนี่ยใหม่ๆลำหม้อขนาดครบรสพ่อแม่พี่น้องเนาะถึงว่าผักบงผักบุง ก็ไปเก็บตามนามาพ่อแม่พี่น้องมาพัดอู้ลำหม้อขนาดพ่อแม่พี่น้อง นอนมาน้ำแก้วหน่อไม้กับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยไปเอาในป่ามา มาวางเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็อู้พ่อแม่พี่น้องส่วนมากครับเป็นผักเพิกเมนูจะอีบ้านต้อมกะกะ กะ กะหากันตาม <laughs> ตามป่าตามเขานะพ่อแม่พี่น้องตามบ้านตามอย่างนี้เนาะลำหม้อขนาดเนาะ ก็ อู้ถึงน้ำพริกกะปิอู้ถึงกะปินี่ก็ ก็กะปินี่ก็โอ้ยต้อมชอบสองจังหวัดนี่ขนาดตรังกับสุราษฎร์พ่อแม่พี่น้องเนาะกะปิอืม ถึงว่าคือขนาดนะ บอกบ่ถูกแล้วพ่อแม่พี่น้องเป็นความชอบส่วนตัวเน้อเนาะ แต่ว่าอื่นก็ล้ำเหมือนกันแต่ต้อมอาจจะบ่เคยกินนะแต่ต้อมไปโดนใจขนาดพ่อแม่พี่น้องกะปิตรังกับกะปิสุราษฎร์เนี่ยอู้ล้ำเหมาะขนาดเนาะก็โอเคผมเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องก็บรรยากาศหลังพายุเข้าเนาะ ลมปัดบื้อบื้อบาบาอู้ลมกันโชกแรงฝนมานะขนาด ก็จะได้ก็ดูแลรักษาสุขภาพมันตัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนที่บ่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันออกกำลังกายกันตัวเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องร่างกายจะได้แข็งแรงเนาะบ่ใช่ว่า ร้องอ่อนๆแอดๆแล้วก็มาดูแลตัวเองนี่มันมันมันเป็นบางครั้งมันบักกะบัตันเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาว่างเฮาก็ออกกำลังกายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะดูแลรักษาสุขภาพเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสุขภาพดีกะกะกะมันกะใจชีวิตม่วนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ก็ต้มซาก็ นักอะไรเป็นห่วงทุกคนเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ต้มซาพาเรียนโชว์ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องพบกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับผม